เฉลยข้อสอบจริงอนุกรมกพภาคกรอบ e-exam ปี หกเจ็ด โจทย์ข้อนี้เดี๋ยวบวกเดี๋ยวลบคิดยังไงไปดูกัน อนุกรมข้อนี้นะครับจะเห็นได้ว่าโจทย์เดี๋ยวบวกเดี๋ยวลบ แต่ถ้าเรามองข้ามเครื่องหมายบวกกับลบ เราจะเห็นได้ว่าตัวเลขตั้งแต่ตัวแรกไปจนถึงตัวสุดท้ายนั้น เหมือนจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และเป็นการเพิ่มขึ้นในลักษณะของการทวีคูณ ดังนั้นข้อนี้ลองใช้วิธีการคูณจะพบว่า สอง คูณลบสาม ได้ลบหก ลบหก คูณสาม ได้ลบสิบแปด ลบสิบแปด คูณกับลบสาม จะได้ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ คูณสาม จะได้หนึ่งร้อยหกสิบสอง จากการเคลื่อนที่แบบการตีแฉกในชั้นแรกจะเห็นได้ว่าตัวแรกติดลบ สอง บวก สาม ลบ สี่ บวก ดังนั้นหลักคำตอบจะต้องเป็น หนึ่งร้อยหกสิบสอง คูณกับลบสามคำตอบที่ได้ก็คือติดลบ สี่ร้อยแปดสิบหก ตอบข้อกอไก่นั่นเองครับ ถ้าไม่อยากพลาดเทคนิคดีๆในการเตรียมสอบกพภาคกท้องถิ่นหรือราชการอื่นๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Beary Tutor ไว้ด้วยนะครับ และถ้าหากต้องการให้พี่เกม Beary Tutor ไปติวสอบภาคกแบบตัวต่อตัว หรือต้องการเข้ากลุ่มติวสอบในราคาประหยัด พิมพ์คำว่าสนใจมาในช่องคอมเมนต์ได้เลย